สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงิน นะครับผม ตอนนี้เรามาอัปเดตหุ้น IVL นะครับผม part นี้เป็น part ที่ 2 หลังจากคราวที่แล้วเนี่ย เรามองว่า IVL เนี่ยนะครับผมตอนนี้กำลังทำ expanding leading diagonal นะครับผมสามเหลี่ยมปากเปิดนะครับ ก็คราวที่แล้วผมมองว่าเฮ้ยมันน่าจะจบคลื่น C นะครับผมจบคลื่น C เนาะ นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมเขาก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ นะ จนคลื่น C เนี่ยมาโดน overlap นะครับผม นะ เดี๋ยวเราต้องย้ายสักหน่อย นะครับผม A B C รอบนี้ก็ ทำ Divergence ค่อนข้างสวยนะครับดู High เขานะย่อลงมา ส่วน RSI นะครับผมยก Low ขึ้นไป นี่คือ Bullish Divergence นะครับผมนะ คือมันเริ่มสวยมากนะครับผมก็เลยต้องรีบกลับมาอัปเดตนะครับผม คือมันเริ่มสวยจริงๆนะครับผม นะ เนี่ย มัน bullish divergence แล้วอ่ะนะครับผมคือผมก็มองว่า คลื่นดีที่เหลือของเขาเนี่ยน่าจะขึ้นไปจบได้ในเร็ววันนะครับผม นะ สำหรับ IVL นะครับผม สวยมากเดี๋ยวเรามาดูที่โบรกเกอร์ดิ โอ้โห ล่าสุดยวนต้านะครับมาแล้วนะครับผม Trading Buy ราคาเป้าหมายอยู่ที่36 บาทนะครับผม36 บาทแถวไหน ซูมเข้ามา น่าจะอยู่แถวๆนี้เองนะครับผมในแถวเส้น EMA 200 เนี่ยนะครับผม ไม่จบนะคืนดีแล้วไม่จบนะ <laughs> ไม่จบนะครับ ทำขึ้นมาแค่นี้คืนดีแล้วไม่จบนะครับ KCS 41 บาท Trading Buy เหมือนกันนะครับผม ถ้า 41 บาท มีโอกาสจบนะครับผม41 บาท เราให้แนวต้านไว้ที่ 41 บาท 25 ตังค์นะครับผมสำหรับIVL เนาะ คือที่ผมกลับมาอัปเดตเนี่ยก็เพราะว่า มัน bullish divergence สวยนะครับผมก็เลยมาอัปเดตเผื่อแบบมีเพื่อนๆคนไหนผ่านเข้ามาเห็นเลยแบบเฮ้ย มันน่าเก็บนะครับน่าสะสมนะครับผม คือ Price Book Value ของเขาตอนนี้อยู่ที่ 1.01 นะครับผม PE ก็ 10 ปีคืนทุนนะครับผม Dividend Yield 4.81 ปันผลดีด้วยนะครับผม มีติดไม้ติดมือไว้สักหน่อยก็ดีนะครับผมสำหรับ IVL นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Volume by Price กันหน่อยไหม กลางปึ้มเสร็จนะครับผมก็จะเห็นว่าแถวๆ43บาท60 41บาท63เนี่ย จะเป็นราคาที่มีการสะสมสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บแถวๆนี้นะครับผม นะเก็บแถวๆนี้ มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมสำหรับ IVL ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยแหละนะครับผม MACD ตอนนี้ก็ตัดเส้นสัญญาณขึ้นมานะครับผม ตัดเส้นสัญญาณขึ้นมา แต่ยังไม่ทะลุศูนย์ เส้นศูนย์นะครับผม ค่าศูนย์นะครับ ยังไม่ทะลุค่าศูนย์ขึ้นมานะครับผมยังติดลบกันอยู่แต่ตัดเส้นสัญญาณและตัดบางๆนะครับผมตัดบางๆแต่ RSI เนี่ยทำ bullish divergence สวยมากๆนะครับ ก็ ฝากไว้พิจารณานะครับผมสำหรับ IVL มันค่อนข้างสวยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับผม สวยจริงๆนะครับผมคือมันโอเคแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาสรุป แนวรับแนวต้านกันอีกสักหน่อยนะครับผมสำหรับ IVL นะ แนวรับนะครับผมนะแนวรับนะครับ แนวรับก็แนวรับแรกให้อยู่ที่32.75 บาท นะครับผม แนวรับต่อไปอยู่ที่31บาทแล้วก็30.75 บาท นะครับผม เป็นจุดตัดขาดทุนนะตรงนี้นะเป็นจุดตัดขาดทุนนะแล้วก็ มีวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่31นะครับผมโอ้สิ้นเดือนพอดีนะครับผมทำโลอยู่ที่31บาท มาแตะแนวรับของเราพอดีเป๊ะเลย นะแล้วก็ทำ hammer เบาๆ hammer คือ ไส้เทียนเนี่ยจะเป็นเศษ2/3ของแท่งเทียนนะครับผมเนาะทำ hammer เบาๆ RSI เนี่ยโอ้โหทำ bullish divergence สวยมากดู high ของเขาสินะ ย่อลงมา เนี่ย ราคาของเขาเนี่ยย่อลงมานะครับผม RSI เนี่ยยกโลขึ้นนะครับผม Bullish Divergence สวย ส่วนแนวต้านนะครับผมอยู่ที่ 36 บาท 50 ตังค์นะหยวนต้าก็ แนะนำอยู่แถวๆนี้นะครับผม แล้วก็ 37.75 38.75 39.75 41 บาท 25 ตังค์เนาะแล้วก็ 43 บาท แนวต้านของเราก็ตาม step เลย เส้น EMA 200 นะครับผมอยู่แถวๆ 37.75 นะครับผม เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเขาจะขึ้นมาจบคลื่นดีได้ไหมนะครับเนี่ย ที่เราแทงไว้นะครับผม สำหรับ IVL นะครับ เนาะ ก็ น่าสนใจนะครับ พอจบคลื่น D แล้วไปไหนนะครับผมก็ต้องมาคลื่น E คลื่น E เนี่ย ถ้าเขาเป็น expanding leading diagonal จังหวะจบคลื่น E เนี่ยก่อนที่จะกลับตัวนี้ลงยับนะครับผมยับเลยนะต้องบอกว่ายับเยินเลยนะ หลุดแน่ๆนะ3.75 บาทนะครับผม นะ สำหรับ IVL นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นแต่แบบถ้าเป็น expanding leading diagonal เนี่ยนะครับผม ถ้าเขาขึ้นไปจบคลื่นดีนะครับผมหรือไม่ผ่านเส้น EMA 200 เนี่ยนะครับผมเพื่อนๆอาจจะมีการ take profit ก่อนก็ได้นะครับ สำหรับ IVL เนาะแต่ตอนนี้มันน่าลุ้นเด้งนะครับผม ขนาดยวนต้ากับ KCS ยังบอกให้ trading buy เลยนะTarget price นะครับผมยวนต้าให้ 36 บาท แล้วก็ KCS 41 บาทนะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูกันนะครับผมอันนี้ผมก็เอามา แชร์ไอเดียนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับ เพื่อนคนไหนนะครับผมที่มี หุ้นนะครับผมกำลังตามอยู่อยากให้ผมมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม แล้วก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงบอลอีกครั้งนึงช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ